พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง หลักฐานที่มีชีวิต สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราศึกษาด้วยกันในช่วงนี้ก็กำลังเข้มข้นขึ้นทุกขณะนะครับเป็นการสนทนาระหว่างพระเจ้าและพวกผู้นำศาสนาต่างๆที่มาจับผิดพระองค์นั้นนะครับซึ่งการสนทนานั้นเป็นไปในทางที่พระเยซูได้ยกคำอุปมาขึ้นมาเล่าแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่โยงถึงคำของผู้เผยพระวจนะในอดีตนะครับที่แน่นอนว่าพวกเขาเข้าใจเป็นอย่างดีและเรื่องราวต่างๆที่พระองค์ทรงเล่าและสอบถามเขานะครับว่าเป็นอย่างไรท่านคิดเห็นอย่างไรว่าจะทำอย่างไรนั้นเรื่องราวทั้งหมดแทงใจดำเขาทั้งหมดเลยนะครับแต่เขาก็ยังตีหน้าซื่อเหมือนกับไม่รู้ไม่ชี้ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับว่าคนที่เป็นระดับผู้นำศาสนาผู้ที่เรียนรู้ในคำของผู้เผยพระวจนะและพระวจนะธรรมของพระเจ้าตลอดเวลานั้นเขาจะไม่เข้าใจนะเป็นไปไม่ได้ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาศึกษากันต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ยกมาเพื่อที่จะถามเขาและจะบอกพวกเขาเตือนสติพวกเขาอาจจะถามเป็นในๆก็ได้นะครับว่าเขาจะเป็นคนไหนในเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรื่องอุปมาที่พระเยซูจะมา ยกขึ้นมาเล่าให้พวกเขาฟังนั้นเป็นเรื่องของงานเลี้ยงในพิธีอภิเษกสมรสในพระธรรมมัทธิวบทที่ 22 นะครับเราจะมาศึกษาด้วยกันต่อจากตอนที่แล้วเราจะอ่านด้วยกันนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังตอนนี้ตั้งแต่ข้อ 1 เรื่อยไปจนถึงข้อที่ 14 นะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่ 22 ข้อ 1 ถึงข้อ 14 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ อุปมาเรื่องงานเลี้ยงในพิธีอภิเษกสมรส พระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายเป็นอุปมาอีกว่า แผ่นดินสวรรค์เปรียบเสมือนกษัตริย์องค์หนึ่งทรงจัดงานอภิเษกสมรสให้กับโอรสของพระองค์ แล้วทรงใช้พวกบ่าวไปเชิญคนทั้งหลายที่ได้รับเชิญให้มาในงานอภิเษกสมรสนี้แต่พวกเขาไม่อยากจะมาพระองค์จึงทรงใช้บ่าวอื่นๆไปอีก มีรับสั่งให้บอกผู้รับเชิญเหล่านั้นว่า นี่แน่เราเตรียมงานเลี้ยงไว้แล้วทั้งวัวและลูกวัวอ้วนของเราก็ฆ่าไว้แล้วทุกอย่างก็เตรียมพร้อมแล้วเชิญมาในงานเลี้ยงอภิเษกสมรสนี้เถิด แต่เขาทั้งหลายเพิกเฉยและเดินจากไป บางคนไปไร่นาของตนบางคนก็ไปค้าขายพวกที่เหลือก็จับบ่าวมาทำการอัปยศต่างๆแล้วฆ่าเสีย กษัตริย์องค์นั้นก็กริ้วจึงมีรับสั่งให้กองทหารไปฆ่าฆาตกรเหล่านั้นและเผาเมืองของพวกเขา แล้วพระองค์มีรับสั่งกับพวกบ่าวว่า งานอภิเษกสมรสเตรียมพร้อมแล้ว แต่พวกที่ได้รับเชิญนั้นไม่คู่ควร เพราะฉะนั้นจงออกไปตามถนนสำคัญสำคัญต่างๆเชิญทุกคนที่พวกเจ้าพบมาร่วมงานอภิเษกสมรสนี้ บ่าวจึงออกไปตามถนนต่างๆและรวบรวมทุกคนที่พบ ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนเลวจนห้องโถงงานอภิเษกสมรสนั้นเต็มไปด้วยแขก แต่เมื่อกษัตริย์องค์นั้นเสด็จออกไปทอดพระเนตรแขกทั้งหลาย ก็ทอดพระเนตรเห็นคนหนึ่งไม่ได้สวมเสื้อสำหรับงานอภิเษกสมรส จึงตรัสถามว่า เพื่อนเอ๋ยทำไมท่านมาที่นี่โดยไม่สวมเสื้อสำหรับงานอภิเษกสมรส คนนั้นก็นิ่งอั้นอยู่พูดไม่ออก กษัตริย์จึงมีรับสั่งกับพวกคนรับใช้ว่า จงมัดมือมัดเท้าคนนี้เอาไปโยนทิ้งบริเวณที่มืดข้างนอกซึ่งเป็นที่มีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เพราะว่าคนที่ได้รับเชิญก็มีมากแต่คนที่ได้รับการทรงเลือกก็มีน้อย จบพระธรรมมัทธิวบทที่ 22 ข้อ 1 ถึงข้อ 14 คุณผู้ฟังครับในพระธรรมมัทธิวบทที่ 22 นี้นะครับ พระเยซูได้ทรงสอนคำอุปมาอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่าทั้งคริสตจักรและชนชาติอิสราเอลนั้นมีความเกี่ยวข้องกัน จากนั้นพวกศัตรู3กลุ่มก็พยายามที่จะ จับผิดคำตรัสของพระองค์เพื่อที่จะเล่นงานพระองค์ พระองค์ก็แค่ตรัสหักล้างพวกเขากลับไปอย่างมีพลังเท่านั้นนะครับ ในคำอุปมาที่เราได้อ่านผ่านไปนั้นนะครับเป็นคำอุปมาซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นทั่วไป โดยแสดงให้เห็นว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคริสตจักรที่จะมาและชนชาติอิสราเอลคนทั้งสองกลุ่มนี้ไม่เคยถูกพูดถึงร่วมกันในคำสอนเดียวกันแบบตรงๆแบบนี้เลยนะครับ การที่พระเยซูเอ่ยถึงกษัตริย์องค์หนึ่ง และก็งานอภิเษกสมรสของราชโอรสของพระองค์ก็เป็นการอ้างอิงแบบอุปไมยถึงการอภิเษกสมรสในอนาคตของพระเมสสโปดกและคริสตจักร เราจะเห็นว่าคนเหล่านั้นที่เพิกเฉยต่อคำเชิญให้มาร่วมงานสมรสคือชนชาติอิสราเอล เพราะพวกเขามัวแต่ยุ่งกับการหาเงินหาเลี้ยงชีพและนอกจากนี้พวกเขายังปฏิบัติกับพวกผู้รับใช้ของกษัตริย์อย่างหยาบช้าด้วย ดังนั้นกษัตริย์จึงทรงใช้การพิพากษาอันรุนแรงมาปรับโทษคนเหล่านั้นนะครับ พระเจ้าทรงพิพากษาชนอิสราเอลในค.ศ. 70 เมื่อติตัสได้ทำลายและเผากรุงเยรูซาเล็มจนราบเป็นหน้ากลองโดยทำให้ประเทศอิสราเอลสมัยโบราณได้ถึงจุดจบสิ้นนะครับ และขณะเดียวกันกษัตริย์องค์นี้ก็ทรงใช้ผู้รับใช้ออกไป เชิญคนอื่นๆให้มาร่วมงานสมรสอีก กระนั้นบางคนก็มาร่วมงานโดยใส่ชุดที่ไม่เหมาะสมกับงานสมรส น่าสนใจตรงที่ว่าในอิสยาห์บทที่ 61 ข้อ 10 ได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระยาเวห์ ใจของข้าพเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงสวมเสื้อผ้าแห่งความรอดให้ข้าพเจ้า พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม เหมือนเจ้าบ่าวที่โพกศีรษะแบบปุโรหิตและเหมือนเจ้าสาวที่แต่งตัวด้วยเพชรพลอย คุณผู้ฟังครับเสื้อผ้าแห่งความรอดและเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรมที่เราได้อ่านผ่านไปนั้นเป็นนัยยะบอกให้เรารู้ว่า เมื่อเราได้รับความรอดแล้วพระเจ้าก็จะทรงเอาเสื้อผ้าเช่นนั้นมาสวมให้เรา ในที่นี้นะครับในคำอุปมานี้มีคนหนึ่งพยายามที่จะเข้าไปในงานสมรสโดยไม่สวมเสื้อผ้าดังกล่าวเขาจึงถูกจับโยนออกไป การประยุกต์ใช้ประการหนึ่งก็ชัดเจนนั่นก็คือเมื่อไม่มีเสื้อแห่งความรอด ผู้หนึ่งผู้ใดก็ไม่อาจจะเข้าไปในงานเลี้ยงอภิเษกสมรสของพระเจ้าได้เลย มีคนมากมายได้รับเชิญให้มาร่วมงานสมรส แต่อย่างไรก็ตามจะมีเพียงไม่กี่คนที่สวมชุดที่เหมาะสมสำหรับร่วมงานสมรส คือเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรมของพระคริสต์และเสื้อผ้าแห่งความรอดขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับการประยุกต์การอธิบายในมุมมองที่กว้างกว่าในคำอุปมาเรื่องนี้ก็น่าจะเห็นเป็นไปได้ว่า สักวันหนึ่งในงานเลี้ยงอภิเษกสมรสของพระเมสสโปดก ชนชาติอิสราเอลก็จะได้รับเชิญในฐานะแขก แต่เฉพาะคนเหล่านั้นที่สวมเสื้อผ้าแห่งความรอดเท่านั้นที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปในงานนั้นได้ อีกอย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่านี่เป็นคำอุปมาเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้า แต่พระเยซูก็กำลังตรัสถึงยุคคริสตจักรด้วย ไปจนถึงเวลาที่คริสตจักรและชนชาติอิสราเอลนั้นจะได้อยู่ร่วมกันในอาณาจักรนั้นนะครับ พระเยซูปิดท้ายคำอุปมาที่น่าประหลาดใจนี้ด้วยคำสุภาษิตที่เป็นจริงว่า ด้วยผู้ที่ได้รับเชิญก็มากแต่ผู้ที่ทรงเลือกก็น้อย คนมากมายถูกเรียกให้มาถึงการกลับใจใหม่และความรอด ความจริงแล้วนะครับคำเชิญให้มาหาพระคริสต์ก็เริ่มต้นกับพวกอิสราเอลและขยายต่อไป จนถึงคนทั้งโลก แต่ว่านั่นแหละครับมีเพียงไม่กี่คนที่ตอบรับคำเชิญนั้น และพวกเขาจึงถูกเลือกให้รับตำแหน่งผู้นำฝ่ายวิญญาณหลังจากได้ต้อนรับพระคริสต์แล้ว คนเหล่านั้นที่ได้ต้อนรับข้อเสนอที่เปี่ยมด้วยพระกรุณาของพระเจ้าในข่าวประเสริฐก็กลายเป็นผู้ที่ถูกเลือกในพระเยซูคริสต์จากคนจำนวนน้อยนี้ก็มีคนน้อยกว่านั้นอีกที่ถูกเลือกให้รับตำแหน่งผู้นำในคริสตจักรและในอาณาจักรที่จะตามมาในภายหลังนั้นครับ คุณผู้ฟังครับในโอกาสนี้นะครับเพื่อความเข้าใจในมุมมองของพระคำของพระเจ้าตอนนี้ที่จะชัดเจนมากขึ้นครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า เมื่อได้อ่านพระธรรมตอนนี้ เราคงไม่คาดคิดว่าเรื่องจะดำเนินไปแบบนี้ใช่หรือไม่ เราอ่านเรื่องราวที่พระเยซูเล่าเกี่ยวกับพิธีอภิเษกสมรส เรากำลังจับทางของคำอุปมาไปอย่างมีความสุข ตอนนี้คือการที่อิสราเอลปฏิเสธพระเมสสิยาห์ ตอนนี้ก็คือคำพิพากษาที่พระเจ้าตัดสินประชากรของพระองค์ และตอนนี้คือการที่พระองค์ทรงต้อนรับสามัญชนอย่างพวกเรา แล้วจู่ๆเรื่องราวก็สะดุดกึกลงไป เพียงเพราะชายที่แต่งกายมานั้นไม่เหมาะสมสำหรับงานพิธีอภิเษกสมรส นี่มันกำลังเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ บางทีเราอาจจะถามแบบนั้นก็ได้นะครับ คุณผู้ฟังครับนี่เป็นคำเตือนที่จริงจังชัดเจนจากพระเยซูว่า สำหรับประชากรที่ได้รับการทรงสร้างขึ้นใหม่ของพระเจ้านั้น การเกิดผล ไม่ได้ถูกลดทอนความสำคัญลงเลยแม้แต่น้อย แต่ยังคงความสำคัญเทียบเท่ากับที่ใช้บังคับกับประชาชนอิสราเอลในพันธสัญญาเดิม คงจำเรื่องของสวนองุ่นและผู้เช่าได้ใช่ไหมครับ สำหรับเสื้องานอภิเษกสมรสในคำอุปมานี้เป็นสิ่งที่เทียบได้กับการเกิดผล และการเกิดผลนี่เองนะครับเป็นสิ่งที่แยกผู้ที่ได้รับการทรงเลือกออกจากผู้ที่ได้รับเชิญนะครับ ผู้ชายคนที่ถูกจับโยนออกไปจากงานเลี้ยงเขาไม่ได้แต่งกายให้เหมาะสมกับกาลเทศะ เขาไม่สมควรจะอยู่ที่นั่นด้วยซ้ำไป ในทำนองเดียวกัน หากชีวิตของเราไม่ได้ถูกสวมใส่ด้วยคุณค่าแห่งราชอาณาจักรของพระเจ้า เราก็จะถูกสังเกตเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนว่าเราไม่ใช่ผู้ที่เป็นส่วนหนึ่งในราชอาณาจักรของพระองค์ แม้ว่าเราจะได้รับการช่วยให้รอดโดยใช้เพียงความเชื่อเท่านั้น แต่พระธรรมตอนนี้เป็นเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังมากว่า เราได้รับการช่วยให้รอดเพื่อที่เราจะต้องเกิดผลเพื่อที่เราจะสำแดงความดีงามแห่งชีวิตที่อยู่ภายใต้การครอบครองของพระคริสต์นะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับขอให้บทเรียนจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้เตือนสติเรานะครับอย่าสักแต่รับพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นอย่าถือว่าเราได้รับความรอดแล้วเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรก็ได้ แต่เราจำเป็นจะต้องกลับใจใหม่จริงๆและให้ผลของการกลับใจใหม่นั้นเกิดผลเป็นผลที่ดำรงอยู่เป็นผลที่ครบถ้วนบริบูรณ์เหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้ต้องการอยากจะให้เราผู้ที่ติดสนิทอยู่กับพระองค์นั้นเกิดผลและเกิดผลนั้นให้ผลคงอยู่ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์เหมือนกับการที่เราได้รับสวมเสื้อแห่งความรอดและเสื้อแห่งการอภัยบาปที่เหมาะสมแห่งการสำหรับการเข้าร่วมงานอภิเษกสมรสของพระเมสสโปดกนั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่านสวัสดีครับ
ลูกขอบูชากราบวันทาน้อมจิตใจลูกขอยินยอมอ่อนน้อมเชื่อฟังศรัทธา เบื้องฟ้าสวรรค์ทั่วใต้ลานมัสการกราบลงด้วยใจสุขสันต์สาธุการพระเจ้าสุดใจ ความรักมันคงดำรงเป็นนิจ เกิดมาลูกพลังเผลอผิด ชีวิตทรงนำแก้ไข อยู่ในโลกนี้ชั่วชีวีรักไม่จางหายจะขอก้าวตามติดไป อยู่แห่งไหนด้วยใจ ถ่อมลง สิ้นสุดดวงใจ ถวายพระองค์นิรันดร์มอบใจและกายยึดมั่น ชีวันเป็นของพระองค์ จะสาธุการพระเจ้าผู้ทรงดำรง ฤทธายิ่งใหญ่สูงส่งลูกขอกราบลงด้วยใจภักดี สุขล้นดวงใจสิ่งใดเล่าเกินยามกินยามนั่งยามเดินเพลิดเพลินแม้นจนมั่งมี ขอบคุณพระองค์หนุนนำส่งให้เราข่าวดี แส่สองพระบารมีชื่นช วิตทุกวันสุขใจ สุขล้นดวงใจสิ่งใดเล่าเกินยามกินยามนั่งยามเดินเพลิดเพลินแม้นจนมั่งมี ขอบคุณพระองค์หนุนนำส่งให้เราข่าวดี แส่สองพระบารมีชื่นชีวิตทุกวัน สุขใจ